มาพูดถึงเกมที่ผ่านไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับชัยนาทเปิดบ้านแพ้ให้กับโปลิศเทโรไป
ครับ
สอง ประตูต่อ สี่ เกมนี้ต้องบอกว่าชัยนาทยังมีปัญหาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับขณะที่โปลิศเทโรเนี่ยปลดล็อกเก็บชัยชนะเกมแรกของฤดูกาลได้แล้ว
ใช่ครับ โดยเห็นได้ชัดเลยนะครับในส่วนของชัยนาทฮอร์นบิลคือในเรื่องของเกมรับนะครับ
ครับ อือฮึ
เกมนี้เนี่ยพวกเขาออกนำโปลิศเทโรเทโรก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นโดนยิง
ครับ
รวดเดียวเลยนะครับก็ทำให้แพ้ไปเกมรับเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ
อืม
ผู้เล่นต่างชาติไม่สามารถที่จะเข้ามายกระดับในส่วนของ
อืม
เกมรับได้นะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าต้องไปพึ่งทางด้านของพรเทพจันไข่มากกว่านี่เป็นนักเตะไทยนะครับ
อืม ใช่ครับรวมไปถึงชัยนาทเนี่ยปีนี้ก็ต้องบอกว่าต่างชาติไม่ยกระดับให้กับทีมแล้วนักเตะดาวรุ่งที่ยกขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงไทยลีกนะครับทำให้ผลงานที่ออกมาอย่างที่เห็นกันคือยังไม่ชนะใครเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งสไตล์การเล่นของทีมชัยนาทเป็นทีมขนาดเล็กเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาแต่เล่นแบบไม่ได้ เน้นรัดกุมอะไรมากคือแลกอย่างเดียวทำให้ผลงานที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ถือว่าเซอร์ไพรส์อะไรมากมายก็เป็นไปตามศักยภาพของทีมอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ขณะที่เทโรเกมนี้ปลดล็อกได้ก็ต้องบอกว่าน่าจะทำให้ทีมเนี่ยมีขวัญกำลังใจมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เกมรับของเทโรก็ยังพอมีปัญหาอยู่ดูจากประตูที่เสียให้กับชัยนาทสองประตูเนี่ยต้องบอกเป็นการเสียที่ง่ายมาก
ใช่ครับ คือแต่การชนะเกมนี้น่าจะเป็นการช่วยปลดล็อกแล้วก็ช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้นักเตะ
ครับ
ภายในทีมแล้วก็โค้ชมากกว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
อือฮึ
ทางด้านของสกอตต์คูเปอร์เขาก็ยังบอกว่าต้องทำงานหนักต่อไปแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้แล้วนะครับ
อือฮึ ใช่ครับส่วนชัยนาทก็ต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับกับการเล่นแบบเจียมตัวให้มากขึ้นนั่นเอง
ครับ